ดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ นี่ก็เป็นอีกคอนเทนต์หนึ่ง ตอนนี้ก็ผมจะพาไปฟาร์มเลเวลของ Hell สามนะครับ พอดี Paragon แปดสิบ แล้วยังไม่เคยไปลองฟาร์ม Hell สามเลยก็ อ่า ตอนนี้ก็เราได้ตีบวก ตีบวกอุปกรณ์ได้โบนัส attribute มาเป็นอย่างละสองแล้วนะครับ ทุกชิ้นก็ได้โบนัส attribute มาอย่างละสอง แล้วก็ชุดถูกตีบวกเป็นเลเวลสิบเอ็ดหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถ้าจะตีไปอีกก็รอเลเวล อ่าร้อยตอนนี้ นี้เราไปดูนะครับ ไปเปลี่ยน map ดูไปดูบรรยากาศอ่า Hell สามว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ พี่น้อง อ่า เดี๋ยวจะเปลี่ยนโหมดไปเป็น Hell สามนี่ก็เหมาะสำหรับ Paragon แปดสิบถึงร้อย สองร้อยสิบนะครับ ซึ่ง Hell สองก็ จริงๆ Hell สองนี่มันก็ได้ถึงร้อยสามสิบเลยนะครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆยังได้อยู่นะครับ ของก็ยัง drop อยู่ใน เลเวลสามสิบถึงร้อยสามสิบอยู่ แต่ว่าใครอยากจะมาท้าทาย challenge ความยากก็ Hell สามนะครับ กับ Equipment ก็ เลเวลแปดสิบขึ้นไปนะครับ ก็ มีความ ยากขึ้นสำหรับ monster แล้วก็การ drop ของ set item ก็ ต้องการปาร์ตี้สี่คนเขาบอก ก็เหมือนกับของ Hell สองครับ ไปก็ต้องเข้าปาร์ตี้สี่คน นี่ก็เราลองเลือก Hell สามกันนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศ ครับมานะครับ เดี๋ยวเราไป ไปดูบรรยากาศ ไปดูห้องสมุดก่อนนะ มีคนไหมนะครับ มาดูห้องสมุดกันก่อนนะ ห้องสมุด โอ้โห มันไม่ควรเงียบเหงานะ ต้องมีคนสักคนบ้างแหละนะ ก็ไปลองดูกันนะครับ เพราะ Hell สองนี่ โอ้โห เรียกว่าหาที่ยืนไม่ได้แล้วนะครับ นะครับ โอ้ ใน ในพื้นที่ service ไม่มีใครเลยนะครับ ครับ เราก็ใช้ skill ทั่วไปนะครับ โอ้ สามนะครับ มันไม่ได้ขึ้นเตือนอะไรนะครับ Paragon เราถึงแล้วก็ โล่งครับ มีใครคิวไปหรือเปล่าลอง การตัวนี้ดูก่อน ได้อยู่นะครับ เราก็ได้อยู่นะครับ มันระวังนิดนึงนะครับ เรายังไม่รู้ถึงความแรงของ monster คิวได้อยู่ ไม่มีคนเลยนะครับ ไม่มีคนเลย Golem cooldown นะครับ ก็โอเคก็คิวได้เร็วดีนะครับโอเค ว่าอยู่ในระดับที่พึงพอใจ
Your grave beckons.
รวบมันมาเยอะๆเลยครับไม่มีใครแย่งเลย โล่งมากครับพี่น้องเอ้ย Hell สามว่า เป็นพื้นที่ฟาร์มที่ไม่มีแม้แต่กระทั่ง ผู้เล่นสักคน ขึ้นเตือน monster high level นะครับขึ้นเตือน
That ability must recharge.
ช่วง golem ตายนี่เราก็ค่อนข้างลำบาก มีตัวเต็ง รอให้ golem อยู่ มี golem ไฟเราก็จะอุ่นใจนะครับ อืม เก็บของครับ โล่งๆเลยครับโล่งๆ โล่งครับเราไป รวบมาเยอะๆนะครับอืม โล่งๆเลยครับ
No, not yet.
ก็ดีตรงนี้ครับสาย summon นะ ยืนอยู่ด้านหลังนะครับเราเป็นผู้รอรับผล ประโยชน์
I must wait, it seems. Better.
มีคนมาด้วยนะครับก็
Your corpses are mine!
นี่นะครับ monster โล่งนะครับ รวบมาทางนี้นะครับตรงก้อนนี้เยอะๆนี่ตรงนี้เรา
No, not yet.
ก็สบายเลย แรงเมจเราแรงจริงๆครับ
That ability must recharge. My wounds may
ไม่สวยครับ
heal me.
ลงไปนี่มี โดนสะกิดนิดๆหน่อยๆนี่เจ็บนะครับ
Death is inevitable.
<laughs> เออ ตัวนี้แรง ร้อยครับนี่ ใช้เล่น ห้องนี้นะครับห้องนี้จะเยอะ ตรงนี้จะมีเยอะเลยเรารวบมาทีเดียวครับ
I am renewed.
เยอะเลยครับอันตรายมาก
I must wait, it seems.
ถอย ฉาก การตรงนี้
No, not yet.
ดีนะครับถือว่าเราก็คิวได้เร็วอยู่ ได้เร็วโอ้โหแจ๋วเลยนะครับ คนไม่มีเดี๋ยวเราไปแมปอื่นบ้างนะครับไปลองแมปอื่นนะ ไม่มีใครเลยครับ ไป แมปอื่นมันอาจจะโหดโหดโหดอยู่นะครับแมปอื่นก็ ลองไปเมาส์ซาเวียนดูนะครับ ซาเวียนนี่จะโหดเหมือนกันนะไอที่ตัวหมุนๆถ้ามันมีตัวหมุนๆนี่อันจะอันตรายกับเรานะ
I must wait, it seems.
สบายนะครับเรา
That ability must recharge.
เข้าปาร์ตี้ครับแต่ไอตัวหมุนๆนี่มัน
Better.
ตั้งโหด
Is patient. That ability must recharge.
จากการฟาร์มนะครับ ก็
Not yet.
ก็จะโหดเราอยู่ แบบนี้แต่เราก็ฆ่าได้เร็วอยู่นะครับ เราปรับความถึกของเราอีกนิดนี่น่าจะแจ๋วเลยนะครับ
My wounds mend. Give it more time.
ไม่มีคนฟาร์มก็จะ
That ability must recharge.
โล่งนิดหนึ่งนะครับ
Is patient. Your corpse will serve the living. I must wait, it seems.
โอ้ในฟาร์มคนมีปีกนะครับก็จะ
The balance
ดูแบบชื่นใจนิดหนึ่งนะครับแบบนี้ก็
is preserved. Your journey.
ชาวปีก ปีกสวยงามวิ่งเพลินๆเลยสายปีก มอนละลายกันเลยทีเดียว
That ability must recharge. Is patient.
จะไม่มีคนเท่าไหร่ครับค่อนข้างเงียบสงบดีนะครับเรา ปาร์ตี้ใน
Your corpses are mine! Is patient. It is not My time, it seems.
มันหลบกันตอนนี้ไอ้ตัวหมุนๆนี่มันจะแรงนะ เราแทบไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ปีกเขาจับไปหมดแล้ว
That ability must recharge. No, not yet.
ก็เป็นบรรยากาศสั้นๆนะครับ ก็
The balance is
ลองย้ายไปแมปอื่นนะครับลอง
preserved. That ability must recharge. Still recharging.
ว่าฟาร์มสนุก ไปแล้วนะครับ เราจะลองไปแมปดูนะครับ เฮ้ยเรามาลอง monster ตรงชุดนี้ดูนะครับ
No, not yet. That one's corpse right.
นะครับ เราลองขึ้นไปดูที่วัดนะครับ แบบวัดเป็นยังไงบ้าง ก็มีซากศพอยู่เรื่อยๆ เจนนะครับเราก็ เจนนะครับ
I must wait, it seems.
ยูรีเจนนะครับเขาก็ จะต้อง
That ability must recharge.
ฟาร์มที่อื่น เจอตัวเหลืองพอดี นะ
Give it more time.
ว่า โชคช่วยเรา
Is patient.
ใส่ปีกเยอะจริงๆนะ
No, not yet.
คนมาฟาร์มเยอะแล้วนะครับ
Give it more time.
ว่าฟาร์มสนุกสนานนะครับคนไม่ค่อยมีนะครับ เดี๋ยวเราลองไป สำรวจหา โฟเซนดูบ้างนะครับ หรือว่าคนเริ่มมาบ้างแล้วนะครับแต่ละแมป ใครที่มี เลเวลแล้วก็ กำลังที่พอไหวแล้วก็มาได้นะครับพี่น้อง ผมว่ามันก็ หาปาร์ตี้ง่ายนี่ น่าจะ
That is patient.
มีคน แบบนี้ก็จะถือว่าโหดนะ พวกนี้มันชอบกระโดดใส่
Still recharging.
That one's corpse might be useful.
พอคิวได้อยู่ ระวังนิดนึงก็จะดี
That ability needs to
ดีว่าไดโบไม่ต้องมี repair item นะครับ item เราไม่ต้องไปกลับเมืองไปซ่อมเหมือน เวอร์ชั่นเก่าๆ นี้ไม่มีใครเลยนะ
Is patient.
สบาย
I must wait, it seems. My health is restored. Is patient. Fear not the end! That ability needs to charge. I must wait, it seems.
นี่ เผื่อมีลุ้น drop บ้าง
Is patient.
ตัวเหลืองๆนี่ก็เคยได้อยู่
More time. I am here. It is recharging.
ร้อยโทนซัดไปทีหนึ่งตายเลย
Your corpses are mine!
ความเร็วอาจจะไม่เท่ากับเฮลสองนะครับเพราะว่าเรา ช้ากว่า ต้องไปหาอยู่กับปาร์ตี้ที่เขามี damage แรงๆจะสบายหน่อยนี้ก็ถือว่าสบาย
Is patient. I must wait, it seems. Not yet.
สามก็ ไม่มีใครนะครับ คนยากมาก
Death is patient.
อยู่นะครับ อ่าบรรยากาศคร่าวๆนะครับ พอหอมปากหอมคอ
Your grave beckons.
ไปดูแต่ละที่ก็ เรียกว่าโล่งโท่ง เนี่ยสำคัญสำคัญนะครับ จะมีคนไหม
No, not yet.
มันจะขึ้นเตือนนะครับตรงนี้ บอกให้เราอัปเกรด Equipment แล้วก็อัปเกรดอัปเกรด Normal เจ็ด เตือนเรานะครับ มีค่าบอก
Is patient.
Combat Ratio เราสูงกว่านี้อีกหน่อยบอก สักสองพันหนึ่งร้อยจะดีมาก
That will
โอ้เต็มแล้วครับลูกแก้ว
Death is patient.
มาด่วนนะครับพี่น้อง Hell สาม
Give it more time.
รีบๆอัพกันด่วนๆโล่งๆพอได้อยู่นะครับก็ gem ผมก็ไม่ได้สูงอะไรมากนะครับได้เติมอะไรเยอะเหมือนกันก็เติม Battle Pass เป็นส่วนใหญ่แล้วก็ได้ gem โชคดีได้ gem
The balance is
ฟรีมาตัวนี้แล้วก็เอาของรวบรวมตีบวกมาได้เลเวลสองก็
preserved.
นอกนั้นก็ gem หนึ่งดาวสองดาวทั่วไปนะครับ ตัวนี้ก็ drop มา ตัวนี้ก็ drop มา โชคดีเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเราก็ stat เราก็พอถูไถนะครับอาศัยชุดอาศัยอะไรก็อัพมาได้เรื่อยๆ นี่ครับ มีตัวนี้ charm สอง skill ไป เดี๋ยวเรากลับไปเมืองกันนะครับก็ ถือว่าใช้ได้นะแต่ว่าเราก็จะฟาร์มช้านิดนึง แต่ว่าก็ได้อยู่ ที่ Hell สามก็จะไม่ค่อยมีคน คนน้อยการฟาร์มก็จะสะดวกสบายนะครับไม่มีการแย่งกันเท่าไหร่นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับพี่น้องครับ ครับ